นายสุติกร จำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี ได้เป็นประธานในการเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานเทศบาลเมืองชลบุรี ประจำปีงบประมาณ 2567 ที่ห้องประชุมใหญ่ชั้น 4 เทศบาลเมืองชลบุรี โดยปัจจุบันสาเหตุของการเสียชีวิตของประชากรในประเทศไทย ส่วนใหญ่เกิดจากโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคมะเร็ง และอุบัติเหตุ โดยจากสถิติข้อมูลการเสียชีวิตของคนไทย จากภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน มีมากกว่า 54,000 คน หรือเฉลี่ยชั่วโมงละ 6 คน แต่หากได้รับการช่วยเหลือด้วยการฟื้นคืนชีพหรือ CPR อย่างถูกต้อง ภายในระยะเวลา 4 นาที หลังจากหัวใจหยุดเต้น จะลดอาการบาดเจ็บ ความพิการ ตลอดจนการสูญเสียชีวิตได้ โดยผู้ให้การช่วยเหลือจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะการช่วยเหลือและปฏิบัติอย่างถูกต้อง ซึ่งวิธีการประถมพยาบาลช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานเบื้องต้น จำเป็นต้องมีการอบรมเพื่อให้ประชาชนทั่วไป สามารถทำได้อย่างถูกต้อง และสามารถทำต่อเนื่องไปจนกระทั่งเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจหรือ AED มาถึง และพร้อมใช้งาน หรือมีบุคลากรทางการแพทย์เข้ามาดูแลผู้ป่วยต่อไปเพื่อให้ผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บมีโอกาสรอดชีวิตและกลับคืนมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ดังนั้นกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองชลบุรี จึงได้จัดทำโครงการการอบรมเชิงปฏิบัติการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานประจำปีงบประมาณ 2567 ขึ้น โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบไปด้วย ครู นักเรียนในสังกัดเทศบาล อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.และคณะกรรมการชุมชนในเขตเทศบาล รวมจำนวนทั้งสิ้น 50 คน